ญาติบ่งกินรู้เหรอล่อง
อืม
เอากินดีก็มันแล้วอิ่มข้าวเขาอ่ะ
กินแปะซะเนาะตะกี้เนาะ
อืมมื้อนั้นเฮ็ดอยู่
อืม
กินบ่หมด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวรองครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนข้างบ้าน สวนนาข้างบ้านเพิ่นกำลังต้มข้าวโพดอยู่ไปเบิ่งกันเลย เออ เอาครับนี่ พาไปเลาะสวนข้างๆครับนี่มาเบิ่งเจ้าของสวนมันต้มข้าวโพดอยู่ครับน้อง เอาไว้จักถุงเลยนะ
อืม
เดี๋ยวนั้นมาเนี่ย
แล้วแล้ว
อืมข้าวโพดเหลืองพ่อแม่พี่น้อง
น้ำแก่อะไรก็ตัดแม่มหลุดตัว
เออนี่มันนั่น
เออมันมันอ่อนตั้งแต่
มันทันได้เต็มเลยนะ เนี่ย
บ่ง
บ่งกิน
มันกินบ่ได้ฉีดยา
ครับ ข้าวโพดบ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้อง ปลูกแบบบ้านๆเฮา มันคือสวนใหญ่ในสวนใหญ่ก็จะใส่ยาหลายเนาะ
อืม
ผักมันงามๆครับ
บ่ง
โพดเหลืองนะพี่น้องข้าวโพดเหลืองนะครับ
อืม
ปลูกเองนี่อยู่หลังบ้านย่างลงไปก็ฮอดสวนอยู่พุ่นเนาะ ย่างพาลงไปเบิ่งอีกครับ
เอาแค่นี้ก็งามอยู่งามงามปลาอย่าง
เออ อันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่ฝักฝักจักบาท
สามฝักเศร้า
สามฝักซาวแล้วเป็นข้าวโพดเหลืองนะครับ
ทุเทียเขาจะว่าขายสองแล้วเจ้าของว่ามัน
อืม
บ้านเฮาเนาะขายกันกินนะเออประมาณนี้ล่ะ
ครับ ปลูกเองต้มเองพ่อพี่น้องปลูกเองต้มเองขายเองนะครับ
นักเลงพอนั่นบ่
อืม ไม่แบ่งเงินส่วนการตลาดให้ใครนะครับ สามฝักซาวสามฝักซาวพ่อพี่น้องเป็นตาซื้ออยู่ ปลูกบ้านๆแล้วนะครับ
หาบ่ได้แล้วอยู่นำตลาดตั้งแต่
อืม
ฝักละสิบบาทเลยเหรอ
มันตลาดมันฝักงามอยู่แต่ว่ามันใส่ยาหลายเด้อ
อืม
ฝักงามฝักบักใหญ่ใส่ยาหลาย อันนี้แบ่งแบ่งกันกินกับอัน กับหนอนเนาะ
แบ่งกันกินกับหนอน ตั้งบ่สีเจ้าของปลูกกิน
อืม
ปลูกกินเอง เลี้ยกินกับอันพี่ปันน้องก็เลี้ยครับ
ครับ นี่เบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆนะพี่น้อง
นี่
อยู่ข้างคอกหมู
อืม
เอาอยู่อยู่หน้าน่ะไหมเราขายเหมือนเราบ่ปลูก เออปลูกหยังอยู่นะ
หำ
เออป้าข้าวโพด
ซิมหำ
เดี๋ยวนี้พักอยู่แต่ว่าตัวนั้นขายแล้ว
มันสิหวานบ่
เอาพี่น้อง
ซิมแม่หน้าแน่
มาชิมนะครับ
ซิมเลยเลี้ยกินจังขายบ่ขายกะให้หมู่กินเบิด
นี่ครับ ฝักเหลืองๆเออฝักฝักเต็มงามครับพี่น้อง
อืม บ่งกิน มันมาอยู่
แบบหอนๆเลยพี่น้องหอนๆเลย
อันนี้พ่อเพิ่นก็ได้ยืมไป อันเอาตู้เย็นไปให้ลูก
อืมหวานอยู่
แซ่บบ่พอก็นี่แหละนี่เพราะว่า
อืม
ทั้งอยากขายทั้งบ่อยากขายเพราะว่าพุ่มบนนั้นซิมผู้นี้ซิมอยู่นี่
แซ่บแซ่บ ปิดกันเนี่ยอยู่บ้านกุดข่าแล้วพี่น้อง บ้านกุดข่าตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง บ่ได้มีตลอดนะครับมันมีมื้อนี้แหละ
นี่ละกัน
ปลูกมาหลายแต่ว่าได้กินได้ขายแล้วมันครับ
นี่ละฟักอันอันนี้ละอันตอนคิดว่าอันข้าวโพดข่อยสองฟักสามฟักเหมือนนี้นี่มันเป็นสองฟักสามฟักได้นะจังว่ามันฟักที่ไร อืม มันเป็นสองฟักสามฟัก
ต้นหนึ่งสามผักบ่
สองฝักสามฝักมันก็เลยบ่ใหญ่แห้ง
เห็น เห็นในคลิปเนาะประเทศที่มันเวียดนาม
เอ้อ
หลายหลายเป็นต้นหนึ่งเป็น หกเจ็ดผักถูกไหม
ข่อยก็บ่มีเวลาแล้วข่อยว่าจะไปเอาอันอันวันนี้เป็นวันเกิดของยายนะคะ ยายก็ แบ่งพี่แบ่งน้องกินเลย
อืม
Happy Birthday เลยมื้อนี้
อืมมันนี่มันใครมันเกิด
ไก่มันเกิด
วันเกิดอีหลีรอเราวันที่สิบ อืม เป่าเค้กยังมื้อแลง ลงทุนตัวนั้น
ผักเสียนเนาะมันไงเนาะ
อืม
อืมไง
ขายง่ายถุงละ
แต่ว่าแต่ว่าข่อยไปปลูกบ่เกิดจักเที่ยผักเสียน
โอ้ยหน้ายังออกไปว่านไว้หมักสวนนั่นบ่เกิด
บ่ได้ คัน
เออการยังนาข่อยไปบ้านไว้เอ้าขนาดที่แปลงบ้านดีๆยังบ่เกิดแม่
พ่อพ่อมันแห้งมากกับกำหูดเอาในมันบ่
อืม
ได้ทำเสียเหอะ
ตะกี้ก็พยายามให้จังสั่นล่ะ
มี มีแต่มีแต่เขาเจ้าว่าเกิดง่ายเกิดง่ายของไปปลูกบ่เกิดจักเที่ย
ไปว่าน โอ้ยเกิดแต่ละต้นพี่มันจะได้ขั้นสมย้อนเนาะ
เออ
แบบนั้น
ขายง่ายง่ายได้กับคนใหญ่คนมากับคนใหญ่หลาย
แม่น โพดเหลืองนี่ก็มักกินกับโพดเหลือง
อืม
หวานแซ่บเลย
ญาติบ่งกินนู้นเหรอล่อง
อืม
ขายง่ายแต่ว่ามันได้ยากบ่ง
เอากินดีกันมันแล้วอิ่มข้าวเขาเอา
เอ้ยเอาไปเลย
บ่งเอาเอาเอา
เอ้ยไปกิน <laughs> ฟักเดียวก็อิ่ม
เอานาทีกินดี
กินฟักเดียวก็อิ่มแล้ว
นั่นล่ะ อิ่มเนาะ
อืม
พ่อใหญ่ก็คุ้มกินฟักหนึ่งแล้วที่ไม่ค่อยแน่เท้า
แถวอัน ลำบกดเป็น
เอารถลงไปเลย
อืม
มันอยู่กับหมอง
ตามฝักก็เป็นอะไรเลือกเอาแต่ฝักเต็มๆนะ
อืม อันนี้เอาให้ร้านโตใหญ่ๆนี่
อืม
อืม อาถ่ายรูปให้
อืม อืม
บอกโตโต
ที่ที่เป็นท่อมบ่คือผู้ใด
หืม
ลูกพญดูนไหม
ตาย
ตายไหม
ตาย
เออ
ตายมือเลย
เอ้า
เอาโอ้แต่ตกใจแต่สู คือเป็นอิหยังบุมันบกะล่ำ
นี่นะครับถุงละสามบาทมันของสามถุง
อืมถุงละสามบาทนะคะ
อืม อันนี้ของผมนะครับเดี๋ยวจะใส่กระเป๋าไว้แล้ว
อืม อันพิเศษ
พิเศษ
พิเศษ ขายให้กัน
ได้ค่าปุ๋ยขึ้นมาดิ
บ่ได้ครับ
<laughs> นอน นอนนอนกินมาแล้ว
นอนกินสอบนึงแล้วปุ๋ยข่อย
ใจนี่ไม่ใจ
คุณอันผู้ใดกินแม่นนั่น
นี่ครับ เออ
ลำของโพดเป็นกล้วย
คุณครับผู้หนึ่งเจ้า ล่ำกับพวกในกล้วยแล้วนะเนาะลงไปเบิ่งสวนกับน้อง
ลองเลย
ได้กระตาหนึ่งนะครับ <laughs>
เอ๊ะ จังไดจัง
เออ
ขี้ไล่แห้งคัก มึงดู
อย่างเงี้ยคันบ่ใส่ยานะครับ
ถึงมันอยู่ห่ม มันอยู่ห่มยางเออมันมันห่มบ่ได้ฉีดยาหยัง
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกับถุงนี้เลย
ไม่บ่ถึง เออ
กับถุงน้ำข่อยพอดี
สิบถุงพอดี
สิบถุงพอดี สิบถุงพอดีครับเหลือไว้กินครับนี่
ถุงสิบถุง หรือจะเอาให้ให้น้องกินเบิดบ่
อืม
มาประมาณนี้
เดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งสวนครับ
ไปเบิ่งสวนเพิ่นไป
จากที่เบิ่ง แม่ไม้นะครับร้าน ต้มข้าวโพดครับ ก็ย่างมาเบิ่งสวนครับเลาะเบิ่งสวนครับนี่ข้าวโพดหวานนี่เพิ่นหัวกระปุก กำลังงามกำลังขึ้นนะครับ น้ำกระสูบน้ำสาใส่ยางหน่อยๆนะครับ ครับ ผู้ใด เต็มๆว่าได้ลงทุนกับเอาไปคุ้ยครับ ข้าวโพด ต้นข้าวโพด
ควายให้ควายให้วัว
<laughs> อืม ผักก็ขายได้นะ
แต่ว่า ปลูกแล้วไม่ได้ถึงสักอย่าง
เออ ปลูกแล้วบริสินทุกอย่างครับใส่ประโยชน์ได้ทุกอย่างมาหรอกครับเป็นสวน น้อยๆนะครับหลังบ้านยางลงมาหน่อยเดียวนะครับของเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่หน้านะครับเนี่ย นี่งวดก่อนผมมาถ่ายมันมีหลายครับเนี่ยเพิ่นตัดไปแล้ว ข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดหวานมาหรอก ก็จะมีสลัดนะครับสลัดเป็นบรรยากาศแบบ บ้านๆนะครับสวนข้างบ้านนี่ครับ เป็นสลัดสลัดหอมครับงามๆครับ ก็มีต้นพริกต้นหมากเตียงแล้วก็ข้าวโพดอยู่ฝั่งบนครับ อย่างนี้ปลูกข้าวโพดหลังหน้านะครับน้อง เนี่ยมาเบิ่ง ผักเสียนนะครับผักเสียนนี่ ถือว่าเป็นรายได้อีกตัวหนึ่งที่มันไม่ได้ปลูกนะครับแบบบ้านทิ้งไว้นี่ แล้วก็ไถกบ เอ่อแล้วหน้าไถกบมันก็เกิดขึ้นมาอีกครับเนี่ย ผักเสียน มันก็เป็นผักสวนครัวนะครับ มีต้นหอมมีมะเขือเลียนมี ผักชีลาวครับผมครับ กล้วยครับสวนเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่ามันได้ขายครับได้ขายตลอดนะครับเนาะ ครับปลูกดอกไม้ความน้ำมันเลย ดอกไม้ก็กำลังสด สวยงามเลยครับ ได้อากาศเย็นนะครับ ทั้งเป็นบรอกโคลีครับบรอกโคลีเพิ่นกัด ปลูกนี่บ่ได้หลายปานใดนะครับแต่ว่าได้ขายเพิ่นก็ตัดไปขายหลายแล้วล่ะ มีดอกเห็นบ่ โอ้มีอยู่หน่อยหนึ่ง นี่แหละครับ อันนี้ก็พันธุ์เก่ามาจากของ ที่สวนแมวผมนะครับแมวผม เพาะต้นหน่อยไปแล้วครับแจกจ่ายหมูครับบ่ได้ขาย กำลังสวยๆครับบรอกโคลีสวย บวบหอมนี่ก็ได้เก็บขายตลอดนะครับบวบหอม บ่หลายนะครับนี่มึงนะ หนึ่งหลุมนะครับสองหลุมสามหลุมสี่หลุม ห้าหลุมหกหลุมเจ็ดหลุมประมาณเจ็ดหลุมครับเจ็ดหลุมนี่ได้ขายตลอดพี่น้อง ยังดอกบรอกโคลีใหญ่ดอกหนึ่งพี่น้อง อืม ยางสวยครับยางสวยดอกเนี่ย ดอกใหญ่ไร ใหญ่มากครับ นี่ก็เป็นต้นบักพริกมันเพาะไว้เนี่ย ว่าต้นบักพริก จีนมาสั่นครับสั่งมาใน เพจนะในเพจนะครับเนี่ย กำลังงามปลูกไปแล้วนะติดลูกเร็วอยู่นะ ข้าวโพดก็กำลังเกิด รากสายยางนะครับแบบง่ายๆเลย สายยางสูบอยู่สาวุ่นสาของต้นกล้วย ทางนี้ปลูกในรอยางครับอยู่คู่สาวุ่น ต้นกล้วยตีบยางสูงเลยครับ มีเครือแล้วมีเครือ ติดหมากความหมด เกือบทุกต้นเลย ในรอยยางครับทางนี้จะได้ ทางสาใส่น้ำสาแล้วครับ หน้าเพิ่นนี่อยู่ติดบ้านครับ ติดหมู่บ้านใกล้ๆบ้านเลยครับ ก็ก็จะเป็นโรงสีครับเป็นโรงสีความบ่หรอก โรงสีก็เลี้ยงหมูเดี๋ยวนี้หมูยังบ่หลายเลย ของสวนเพิ่นมาแล้วนะครับมาตัดผัก สลัดหอมนะครับ สลัดหอมนะครับเอาไปขายกับข้าวโพดนะครับ กินแปะสะเนาะตะกี้เนาะ
อืมมื้อนั้นเฮ็ดอยู่
อืม
กินบ่หมด อันหลายวันนั้นนะมันบ่หลายเด้ ปลูกยากยาก
ปีนี้บ่เห็นอีเมียไหมอีเมียเพิ่นบ่ได้ปลูกซะแล้ว
อืมบ่มี
มาแต้มไปแต้ม
ของเราบ่มี เฮ็ดให้
ตะกี้
คนก็
กินแปะสะไก่ตะกี้เนาะ
กินบ่
แต่สมัยตะกี้กิน
กินบ่ เอาสิเดี๋ยวมื้อหันก็เฮ็ดน้ำโบราณนี่ล่ะ
เนาะ เอ้ เอ้
เฮ็ดสู่ ลูกกิน เป็นยังไง เฮ็ดน้ำโบราณแม่เฒ่าตำไข่คือตะกี้แม่ซั่น
อืม
ยังเขาพาเฮ็ดตะกี้มาแซ่บ
เด็กน้อยซุมื้อบ่ได้กินดอก <laughs> บ่ได้กินครับ
มื้อนั้นเขาก็เลย ก็เลยบอกเขาว่าย่านซื้อไก่ซื้อปลานิ่นมันเด้อซื้อปลาน้ำลำไห้นี่น่ะ
อืม ต้องไปขายไก่
อืมไม่ต้องไปหาขายไก่นะ
อืม
นี่เขาโคตรเรียกซ้ำนี่แหละ บอกมันก็เรียกอ่ะ วัดไปให้ลูกมันก็ซ้ำนั่นนึงละ
อืม
หลาย ลูกว่าบอกวัดไปให้ปลูกอีกเด้อ
อีแม่บอกเอาไปคอยไปไถปลูกอยู่หน้าอยู่ก็ไปไถเลย
อัน
มันไม่ยังยังหลาย
พัดอันพัดนะทอดบวบเนี่ยมันเป็นกรอบๆเหลืองๆก็เอาดอกอันนี้ดอกหนึ่ง แล้วที่นี่ใส่ไข่กิน แซ่บเอาซ่อนพอใหญ่
อืม อันนี้ตัดแล้วก็มีดอกน้อยออกมาอีกนี่ไม่เหนียงออกมาอีกนะพี่น้องบรอกโคลีนี่
นี่ดีเนาะที่ว่าอันใหญ่ว่า
เก็บ อันฟังแนงนี่ปลูกใหม่วะ
ไป
นี่ปลูกใหม่มา
ปลูกไม้เด้นี่
เนี่ย
อันเบี้ยอันที่อันเอาเล่มมาของแม่มาปลูกเด้นี่มันขึ้นไว้ครับนี่
ครับ
มันพอปลูกไว้ยัง จากไงเนาะ อันนี้แม่หำ
เกเรนกับโอ้ย
บ่ได้ปลูกได้นี่แม่ที่ตัดถิ่มมันแต่เสียดายเถอะมากแม่
เนาะ เกเรน เกิดเองเมื่อนั้นเกิดเอง
พุ่นน่ะ
อัญญะอัญญะ
เคี้ยวๆแม่ บ่ได้ปลูกได้ยังนะนี่ ปลูกได้โคตรมันก็ขึ้นหมดเลย หลายแห้งที่ตัดถิ่มด้วย
หลายอย่างก็ก็เขี่ยเขี่ยไป
เก็บขายกัน โลละห้าบาทเนาะ
เอาคือ
ย่ำนั่น เดี๋ยวนี้เขาต้องว่าขันเฮาขยันนี่เขาเอาใส่ถุงละสิบบาทมันก็ได้อยู่
คือถึกอ่ะ
พุ่นน่ะมึงได้มาก
อืม บางน้อยๆมันบ่เนี่ย
มาเคี้ยวๆแม่เคี้ยวๆแม่
น้อยๆส้มๆมันเนาะ เออ
ย่อมักคือหยัง
อืม
เอาใส่ตำหุงขาย
ใส่ตำบักหุ่งส้มๆเนาะ
อืมอืมแซ่บ เพราะมันมันหายากกว่า
เป็น ภูมิเป็นภูมิอยู่ติ
หลายแห้ง อืม มันดีเด่นเนี่ยมันเอาไปบ้านทำไมเครียดยาก
เออ ว่าสิ
เอาไปเราเด็ดเอาเราก็ไปบ้านพร้อม
อืมเมันสิเกิดบ่ไปเบิ่ง
เกิด มันโลนลงสิหลักนี่บ้านเราเด้
โอ้ยนี่มันหล่นแล้ว จะจับมันก็หล่นแล้วนะ
น้ำมือซองสิละมันนั่น โอ้กระปุกข่อยซื้อๆว่าจะให้ลูกกินปลูกหน่อยๆปั่นหมูปลูกผสัน นี่ไงอันนี้ปลูกยังบ่หวังผลดอก หวังผลแต่ว่าได้กิน ปั่นหมูหมูพวก ล่างไม่อยู่ดอก
ส่งนำร้านค้านำบ้านนำนั่นก็พอแล้ว
มือนี่เบิดมือได้ออกไปโหลดมันมา
ยังผักสะเดาบางหนึ่งก็บ่ได้ขายได้ไปส่งร้านค้าอย่างเดียว
อืมนั่นล่ะง่ายดีเนาะเนาะ
เออ
เขาบ่ได้ปลูก
เอาไปจั่งใดมันเอาหมดเนาะ
เขาบ่ได้เพี้ยนได้ปลูกยากเนาะ
ครับ
เขาก็ฤดูมันก็ได้ขายก็เอาทำตัว
ดอกบรอกโคลีมันขายนับดอกเลยเนาะ
อืม เอาหน้าบ้านดีก็ปลูกกระหล่ำหัวใหญ่ หัวใหญ่นั่นบัดยางหัวก็ได้เศร้า
อืม
มันนี่ชั่วที่กินเบิดเด้ เอาไปขาย